สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาปลูกบวบหอมในกระสอบไว้กินกันแบบง่ายๆครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่บ้านไม่ค่อยมีพื้นที่แต่อยากจะลองปลูกบวบไว้กิน ก็เดี๋ยวผมจะพาลองปลูกลงในกระสอบนะครับ ใช้พื้นที่ไม่มากแต่รับรองว่าได้ผลแน่นอน เดี๋ยวจะมีวิธีการปลูกยังไงนะ ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกให้คุณผู้ชมเตรียมกระสอบเลยนะครับ กระสอบที่เราซื้อมาหรือกระสอบที่มีอยู่แล้วที่เราไม่ได้ใช้เตรียมไว้นะครับ แล้วก็พับลงมาครึ่งหนึ่ง เตรียมไว้นะครับ หลังจากนั้นให้คุณผู้ชมผสมดินนะครับ หรือถ้าใครไม่สะดวกที่จะผสมดินนะฮะแล้วก็กรอกลงถุง เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการที่ง่ายๆนะฮะ ก็ใช้ดินเหมือนกันแต่เราจะไม่ได้ผสม แต่สิ่งที่นะฮะเราต้องมีก็คือดินหน้าดินนะตามบ้านตามสวนนะเราหามาเลยนะครับ เป็นดินธรรมดานะครับ ดินที่เห็นอยู่ในกระสอบนะครับ เป็นดินธรรมดานะ ผมรดน้ำไว้แล้วนะครับ อันนี้ไม่ได้ผสมอะไรเลยนะฮะ การทำก็คือให้คุณผู้ชมเตรียมแกลบนะฮะหรือฟางข้าวมาใส่ลงไปเลยนะครับ ประมาณคืบหนึ่งหรือไม่ถึงคืบก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเราจะใส่ปุ๋ยคอกลงไปนะ เป็นปุ๋ยมูลสัตว์นะปุ๋ยคอกใส่ลงมานะประมาณคืบหนึ่งแล้วก็ต่อจากนั้นจะเป็นดินทั้งหมดเลยนะครับ เอาดินใส่ลงไปเลยนะครับ กรอกใส่กระสอบเตรียมไว้ หลังจากนั้นให้คุณผู้ชมรดน้ำให้เปียกชุ่มข้ามคืนไว้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูดินครับ นี่อันนี้คือดินนะฮะที่ผมใช้นะ เป็นหน้าดินผมขูดขูดมานะฮะตามท้องนานะจะประมาณนี้นะครับ เมื่อเรานะจัดการเตรียมดินใส่ในกระสอบเรียบร้อยแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปก็เข้าสู่ขั้นตอนของการปลูก ขั้นตอนการปลูกก็ง่ายนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปชมกัน นะครับ ใช้ช้อนนะครับหรือวัสดุอะไรก็ได้นะที่สามารถขุดหลุมลงไปได้นะ นี่นะครับ ดินนะคุณผู้ชมอย่าลืมรดน้ำ ไว้ด้วยนะครับ สักคืนหนึ่งนะเพื่อง่ายต่อการขุดนะ ถ้าเราไม่รดน้ำนะ อ่า เราจะขุดนะดินจะไหลลงไปในหลุมทั้งหมดนะ นี่นะครับขุดให้เป็นหลุมแบบนี้เลยนะฮะหลังจากนั้นเราก็จะเตรียมต้นกล้านี่ต้นกล้าที่ เราเพาะไว้นะได้ประมาณนี้นะคุณผู้ชมดูนี่กำลังสวยเลย นะครับบวบหอมของเรา นี่นะครับวัดสักหน่อยนะ ไม่ให้ ดินในถุงนะฮะสูงกว่ากระสอบนะให้พอดีกับดินในกระสอบนะครับ หลังจากนั้นก็ เอาต้นกล้าของเราออกมานะบีบๆสักหน่อยนะตอนนี้ รากของบวบนะจะ กำลังออกหากินนะครับ เมื่อเราเอาลงกระสอบแล้วนะครับ รากบวบจะหากินไวมากนะครับ ต้นของเขาก็จะโตไวด้วยนะครับ นี่ใช้มือบีบบีบหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูรากนี่นะครับ คุณผู้ชมดูรากของเขาลงมาที่ก้นถุงเพาะชำหมดแล้วนะครับ อ่า หลังจากนั้นก็ ใส่ลงไปเลยนะครับ ในหลุมที่เราขุดเตรียมไว้ นี่ประมาณนี้ครับ ดินให้พอดีนะฮะ ดินในกระสอบกับดินที่ ต้นกล้าถุงเพาะชำให้พอดีนะ หลังจากนั้นก็เกลี่ยดิน เกลี่ยดินกลบๆนะ แล้วก็ใช้มือกดหน่อยนะ เพื่อไม่ให้มีช่องว่างครับ การปลูกครั้งนี้ผมจะใช้ต้นกล้าเพียงหนึ่งต้น กระสอบละหนึ่งต้นเท่านั้นนะ เพื่อให้บวบของเราแข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์ที่สุดครับ แต่ถ้าเป็นแตงกวาที่มีการเก็บเกี่ยวที่ไว ผมจะใส่ไปกระสอบละสองต้นสามต้นนะครับ แต่ถ้าเป็นบวบเราใส่แค่ต้นหนึ่งก็พอ หลังจากนั้นนะครับเราจะใช้เศษฟางแล้วก็แกลบ นะครับโรยรอบๆกระสอบนะครับแบบนี้เลยนะ เพื่อป้องกันความชื้นนะ เพื่อเก็บความชื้นด้วยนะครับ หน้าดินจะได้ไม่แห้งนะครับ การคลุมฟางแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมต้องระวังด้วยพวกแมลงที่มาหลบซ่อนในกระสอบของเราหลังจากที่ เราคลุมฟางแล้วนะครับ รดน้ำเรียบร้อยให้คุณผู้ชมใช้แป้งโรยตัวสุนัขนะมาโรยในกระสอบด้วยนะครับ เพื่อป้องกันพวกมดแล้วก็แมลงที่มากัดกินต้นบวบของเราช่วงที่ต้นยังไม่แข็งแรงครับ เมื่อเราทำการคลุมฟางเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนการรดน้ำนะฮะ น้ำจะเป็นน้ำเปล่าธรรมดาเลยนะครับ ลดลงไปแค่ช่วงเช้านะครับ ช่วงนี้บวบของเราจะยังกินน้ำไม่เยอะนะครับ เราลดแค่ช่วงเช้าช่วงเดียวก็พอครับ ส่วนการผสมดินปลูก ถ้าใครไม่อยากทำวิธีแรกนะครับ ผมก็มีวิธีที่สองให้ ก็คือคุณผู้ชมที่สะดวกในการผสมดิน เราจะใช้หน้าดินหนึ่งส่วนนะครับ แล้วก็แกลบดิบอีกหนึ่งส่วนตามด้วยปุ๋ยคอกมูลวัวมูลควาย หรือจะเป็น มูลหมูนะฮะ อีกครึ่งส่วนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน อันนี้ตักใส่กระสอบได้เลยครับ เตรียมไว้รดน้ำเหมือนกันครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ฟางในกระสอบลงไปคืบหนึ่ง แล้วก็ตักดินที่เราผสมเสร็จใส่ลงไปในกระสอบได้เลย สูตรผสมดินปลูกทั้งสองสูตรนี้นะใช้ได้กับพืชผักสวนครัวทุกชนิดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพริกมะเขือนะหรือแตงกวาที่เราปลูกในกระสอบหรือปลูกในกระถาง เราสามารถใช้สูตรดินทั้งสองสูตรนี้ได้เลยนะครับ การปลูกแบบนี้เราไม่คลุมฟางได้ไหมได้เหมือนกันครับ แต่หน้าดินจะแห้งไวนะครับ ในช่วง ที่ อากาศหนาวๆแล้วก็มีลมแรงๆนะครับ ช่วงหน้าร้อนนะต้นพืชจะ ไม่ค่อยรอดนะฮะถ้าเราไม่คุมฟางเพื่อเก็บความชื้นนะฮะขั้นตอนและวิธีการปลูกบวบหอมในกระสอบก็จะประมาณนี้ครับ เป็นวิธีที่ง่ายๆนะฮะเอาไปลองใช้ ในบ้านนะเราไปปลูกในสวนดูนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะ ตั้งกระสอบให้เขาโดนแดดทั้งวันเลยนะครับ เพราะว่าบวบเขาจะต้องการแสงแดดมากนะครับ หลังจากนั้นก็รดน้ำแค่วันละหนึ่งครั้งก็พอตอนเช้านะครับ หลังจากนี้ประมาณ สอง อาทิตย์นะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฝากคุณผู้ชมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านครับ ที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ